ต่อไปยังจะเป็นหมวดกอไก่อยู่นะคะ ต่อจากคำว่ากถาวัตถุก็คือ คณิฏฐภัคคินี แปลว่าน้องหญิง ส่วนคณิฏฐภาดาคือน้องชาย กบิลดาบส คือดาบสที่อยู่ในดงไม้สักกะประเทศหิมพานต์ พระราชบุตรและพระราชบุตรีของพระเจ้า โอกากราช พากันไปสร้างพระนครใหม่ในที่อยู่ของกบิลดาบสจึงขนานนามพระนครที่สร้างใหม่ว่ากบิลพัส แปลว่าที่หรือที่ดินของกบิลดาบส กบิลพัส คือเมืองหลวงของแคว้นสักกะ หรือศากยะที่ได้ชื่อว่ากบิลพัส เพราะเดิมเป็นที่อยู่ของกบิลดาบส บัดนี้อยู่ในเขตประเทศเนปาล กปิสีสะ ไม้ที่ทำเป็นรูปหัวลิง ในวันที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระอานนทเถระยืนเหนี่ยวไม้นี้ร้องไห้เสียใจว่าตนยังไม่สำเร็จพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็จะปรินิพพานเสียแล้ว กวลิงกราหาร กรณียะ หมายถึงเรื่องที่ควรทำ ข้อที่พึงทำ กิจ กรมการ คือ เจ้าพนักงานคณะหนึ่งมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินในระดับหนึ่งๆ เช่น กรมการจังหวัด กรมการอำเภอ เป็นต้น กรมพระสุรัสวดี ชื่อกรมสมัยโบราณ มีหน้าที่เกี่ยวกับการรวบรวมบัญชีเลขหรือชายฉกรรจ์ กรรโชก ขู่ เอาด้วยกิริยาหรือวาจาให้กลัว วงเล็บแผลงมาจากกระโชก กรร กรอหันนอเณร กรร แปลว่าหู กรรม การกระทำ หมายถึง การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา คือ ทำด้วยความจงใจ หรือจงใจทำ ดีก็ตามชั่วก็ตาม เช่น ขุดหลุมพรางดักคนหรือสัตว์ให้ตกลงไปตาย เป็นกรรม แต่ขุดบ่อน้ำไว้กิน ใช้ สัตว์ตกลงไปตายเองไม่เป็นกรรม แต่ถ้ารู้อยู่ว่าบ่อน้ำที่ตนขุดไว้อยู่ในที่ซึ่งคนจะพลัดตกได้ง่าย แล้วปล่อยปละละเลยมีคนตกลงไปตาย ก็ไม่พ้นเป็นกรรม วงเล็บปิด กรรม หมายถึงว่าโดยสาระกรรมก็คือเจตนาหรือเจตนานั่นเองเป็นกรรม การกระทำที่ดีเรียกว่ากรรมดี การกระทำที่ชั่วเรียกว่ากรรมชั่ว กรรมในความหมายที่สองก็คือ กรรมจำแนกตามคุณภาพหรือตามธรรมที่เป็นมูลเหตุ มีสองคือ หนึ่ง อกุศลกรรม กรรมที่เป็นอกุศล กรรมชั่วคือเกิดจากอกุศลมูล สอง กุศลกรรม กรรมที่เป็นกุศลกรรมดีคือเกิดจากกุศลมูล กรรมในความหมายที่สามคือกรรม โทษค่ะ กรรม กรรมสอง กรรมจำแนกตามคุณภาพหรือตามธรรมที่เป็นมูลเหตุมีสองคือ หนึ่ง กรรม อกุศลกรรม กับสอง กุศลกรรม กรรมสาม กรรมสามจำแนกตามทวารคือทางที่ทำกรรม มีสามคือ หนึ่ง กายกรรม หมายถึงการกระทำทางกาย สอง วจีกรรม การกระทำทางวาจา สาม มโนกรรม การกระทำทางใจ กรรมสิบสอง กรรมจำแนกตามหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการให้ผล พระอรรถกถาจารย์รวบรวมแสดงไว้สิบสองอย่าง คือหมวดที่หนึ่ง ว่าด้วย อืม ปากการ คือจำแนกตามเวลาที่ให้ผลได้แก่ หนึ่ง ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมให้ผลในปัจจุบันคือในภพนี้ สอง อุปชเวทนียกรรม กรรมให้ผลในภพที่จะไปเกิดในคือในภพหน้า สาม อปราปริยเวทนียกรรม กรรมให้ผลในภพต่อๆไป สี่ อโหสิกรรม กรรมเลิกให้ผล หมวดที่สองว่าด้วยกิจ คือจำแนกการให้ผลตามหน้าที่ ได้แก่ ห้า ชนกกรรม กรรมแต่งให้เกิดหรือกรรมที่เป็นตัวนำไปเกิด หก อุปัฏฐัมกกรรม กรรมสนับสนุนคือเข้าสนับสนุนหรือซ้ำเติมจากชนกกรรม เจ็ด อุปีฬกกรรม กรรมบีบคั้นคือเข้ามาบีบคั้นผลแห่งชนกกรรมและอุปถัมภกกรรมนั้นให้แปรเปลี่ยนทุเลาเบาลงหรือสั้นเข้า แปด อุปฆาตกรรม อุป อุปคตะ อุปฆาตกะกรรม หมายถึงกรรมตัดรอน คือกรรมแรงฝ่ายตรงข้ามที่เข้าตัดรอนการให้ผลของกรรมสองอย่างนั้นให้ขาดหรือหยุดไปทีเดียว หมวดที่สามว่าด้วยปากทานปริยาย คือจำแนกตามลำดับความแรงในการให้ผล ได้แก่ เก้า คารุกกรรม กรรมหนักให้ผลก่อน สิบ พหุลกรรม หรืออาจิณกรรม กรรมทำมากหรือกรรมชินให้ผลรองลงมา สิบเอ็ด อาสันนกรรม กรรมจวนเจียนหรือกรรมใกล้ตาย ถ้าไม่มีสองข้อก่อนก็จะให้ผลก่อนอื่น สิบสอง กัตตกะ กัตตตากรรม คือ หรือกัตตวาปนกรรม กรรมสักว่าทำ คือเจตนาอ่อนหรือไม่ใช่เจตนาอย่างนั้น ให้ผลต่อ เมื่อไม่มีกรรมอื่นให้ผล กรรมกร กรรมกรก็คือกรรมกรในที่นี้สะกดกรกอไก่รอเรือนอเณรการันต์ หมายถึงเครื่องลงอาชญา หรือของสำหรับใช้ลงโทษ เช่นโซ่ตรวนขื่อคาเป็นต้น กรรมการบุคคลในคณะซึ่งร่วมกันทำงานบางอย่างที่ได้รับมอบหมาย กรรมกิเลส กรรมเครื่องเศร้าหมอง การกระทำที่เป็นเหตุให้เศร้าหมองมีสี่อย่างคือ หนึ่ง ปาณาติบาต การทำชีวิตให้ตกล่วงคือฆ่าฟันสังหารกัน สอง อทินนาทาน ถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ คือลักขโมย สาม กาเมสุมิจฉาจาร ประพฤติผิดในกาม สี่ มุสาวาท พูดเท็จ ดูคิหิวินัย กรรมฐาน ให้ดูกรรมัฏฐาน กรรมบท กรรมอันเป็นทาง กรรมดีหรือชั่วซึ่งแรงถึงขั้นที่เป็นทางให้เกิดในสุคติหรือทุคติ เช่น มุสาวาท คือเจตนาพูดเท็จถึงขั้นทำลายตัดรอนประโยชน์ของผู้อื่นจึงเป็นกรรมบท ถ้าไม่ถึงขั้นอย่างนี้ก็เป็นกรรมเท่านั้นไม่เป็นกรรมบท มีคำอธิบายแบบครอบคลุมด้วยว่า กรรมทั้งหลายทั่วไปชื่อว่าเป็นกรรมบท เพราะเป็นทางแห่งสุคติหรือและทุคติ และเป็นทางแห่งความสุขความทุกข์ของผู้ที่เกิดในคตินั้นๆ กรรมบทแยกเป็นกุศลกรรมบทสิบและอกุศลกรรมบทสิบ กรรมปัตตะให้ดูกรรมปัตตะ กรรมลักษณะให้ดูกรรมลักษณะ กรรมวัฏให้ดูกรรมวัฏ กรรมวาจาคือคำประกาศกิจในท่ามกลางสงฆ์ การสวดประกาศแบ่งเป็นสอง คือ ยติหนึ่ง อนุสาวนาหนึ่ง กรรมวาจาจารย์ คือพระอาจารย์ผู้สวดกรรมวาจาประกาศในท่ามกลางสงฆ์ในการอุปสมบท กรรมวาจาวิบัติ เสียเพราะกรรมวาจา กรรมวาจาบกพร่องใช้ไม่ได้ กรรมวาจาสมบัติ คือความสมบูรณ์แห่งกรรมวาจา คำสวดประกาศถูกต้องใช้ได้ กรรมวาทะ ผู้ประกาศหลักธรรม หรือผู้ถือหลักกรรม เช่น ยืนยันว่ากรรมคือการกระทำมีและมีผลจริง ว่าแต่ละคนมีกรรมเป็นของของเป็นของตนและเป็นไปตามกรรมนั้นว่าการกระทำเป็นเครื่องตัดสินความดีเลวสูงทราม มิใช่ชาติกำเนิดตัดสิน ว่าการกระทำเป็นเหตุปัจจัยให้สำเร็จผล มิใช่สำเร็จด้วยการอ้อนวอนดลบันดาลหรือแล้วแต่โชค เป็นต้น หลักการแห่งกรรม การถือหลักกรรม พระพุทธเจ้าตรัสเรียกพระองค์เอง ว่าทรงเป็นกรรมวาท กรรมวาทะ หรือถือหลักหรือกฎแห่งการกระทำ กิริยาวาท หรือกิริยาวาทะ ถือหลักการ อันให้กระทำ และวิริยวาท หรือวิริยวาทะ คือถือหลักความเพียร บางทีกล่าวถึงพระกิตติคุณของพระพุทธเจ้าว่าเป็นทรงเป็นกรรมวาที กิริยาวาที คือเป็นกรรมวาทและกิริยาวาทนั่นเอง ต่างกันต่างเพียงว่ากรรมวาท กรรมและกิริยาวาทเป็นได้ทั้งคุณสมเป็นได้ทั้งคำคุณศัพท์ของบุคคลและคำนาม แสดงหลักการส่วนกรรมวาทีและกิริยาวาทีเป็นคุณศัพท์อย่างเดียว กรรมวาทีให้ดูกรรมวาท กรรมวิปากญาณ กรรมวิปากญาณ ปรีชาหยั่งรู้ผลของกรรมแม้จะมีกรรมต่างๆ ให้ผลอยู่มากมายซับซ้อนก็สามารถแยกแยะล่วงรู้ได้ว่าอันใดเป็นผลของกรรมใด กรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของทรัพย์และสิทธิที่ได้ตามกฎหมาย กรรแสงร้องได้ บัดนี้เขียนกรรแสง กอไก่ ไม้หันอากาศนอหนู กรรแสง กรวดน้ำ คือตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ พร้อมไปกับหลั่งรินน้ำเป็นเครื่องหมาย และเป็นเครื่องรวมกระแสจิตที่ตั้งใจอุทิศนั้นให้แน่วแน่ เริ่มรินน้ำเมื่อพระองค์หัวหน้าเริ่มสวดยะถา รินน้ำหมดพร้อมกับพระหัวหน้าสวดยะถาจบ และพระทั้งหมดเริ่มสวดพร้อมกัน จากนั้นวางที่กรวดลงแล้วประนมมือรับพรต่อไป คำกรวดน้ำอย่างสั้นว่า หิทังโน ญาตินังโหตุ แปลว่า ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่จุดๆ ออกชื่อผู้ล่วงลับ และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด จะต่ออีกก็ได้ว่า สุขีโหนตุญาตโย แปลว่า ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด กระทู้หมายถึงหัวข้อ เค้าเงื่อน กระแสความคือแนวความ กระแสเทศนาหมายถึงแนวเทศนา กระหย่งในคำว่านั่งกระหย่ง คือนั่งคุกเข่าเอาปลายเท้าตั้งลงที่พื้น ส้นเท้าทั้งสองรับก้นเรียกว่านั่งกระโหย่งก็ได้ บางแห่งว่าหมายถึงนั่งยองๆ กรานกฐิน คือการขึงไม้สะดึง คือเอาผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรเข้าขึงที่ไม้สะดึง เย็บเสร็จแล้วบอกแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้ร่วมใจกันยกผ้าให้ในนามของสงฆ์เพื่ออนุโมทนา ภิกษุผู้เย็บจีวรเช่นนั้นเรียกว่าผู้กราน พิธีธรรมในบัดนี้คือ ภิกษุซึ่งจำพรรษาครบสามเดือนในวัดเดียวกันต้องมีจำนวนห้ารูปขึ้นไป วงเล็บปิด ประชุมกันในอุโบสถพร้อมใจกันยกผ้ากฐินให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งในหมู่พวกเธอ ภิกษุรูปนั้นทำกิจตั้งแต่ซักกะตัดเย็บย้อมให้เสร็จในวันนั้น ทำพินทุกัปปะอธิษฐานเป็นจีวรครองผืนใดผืนหนึ่งในไตรจีวร และบอกแก่ภิกษุสงฆ์ผู้ยกผ้าให้เพื่ออนุโมทนา และภิกษุนั้นอนุโมทนาแล้ว เรียกว่ากรานกฐิน ถ้าผ้ากฐินเป็นจีวรสำเร็จกิจจะต้องซักกะตัดเย็บย้อมก็ไม่มี วงเล็บ การกรานเป็นภาษาเขมร แปลว่าขึง คือทำให้ตึง กฐิน เป็นภาษาบาลี แปลว่าไม้สะดึง กรานกฐิน ก็คือขึงไม้สะดึง คือเอาผ้าที่จะเย็บเป็นจีวรเข้าขึงที่ไม้สะดึง กิริยา ในทางไวยากรณ์คือรูปสันตกิตของคำว่า กริยา ในทางไวยากรณ์คือรูปสันตกิตของคำว่ากิริยา กรีด คือคูถ อุจจาระ ขี้ กรุณา หมายถึงความสงสารคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ความหวั่นใจเมื่อเห็นผู้อื่นมีทุกข์ คิดหาทางช่วยเหลือปลดเปลื้องทุกข์ของเขา ให้ดูพรหมวิหาร กรุย หลักที่ปักไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายกำหนดแนวทางหรือระยะทาง กลาป ฟ่อน มัด กำ แล่ง กลุ่ม หมวด หน่วยรวม หนึ่ง ในการเจริญวิปัสสนา การพิจารณาโดยกลาป คือการพิจารณา คือพิจารณาธรรมอย่างรวมๆ โดยรวมเป็นหมวด หรือรวบทั้งกลุ่ม เช่นว่า รูปธรรมทั้งปวงไม่เที่ยง ฌานธรรมเหล่านี้ไม่มีแล้วก็มีขึ้น มีแล้วก็ไม่มี และอื่นๆ วงเล็บ มีคำเรียกหลายอย่าง เช่น กลาปวิปัสสนา กลาปสัมมสนะ นยวิปัสสนา สมุทายมนสิการ วงเล็บปิด ซึ่งง่ายกว่าการพิจารณาโดยองค์ หรือโดยแยกรายข้อย่อย เช่น พิจารณาองค์ฌานตามลำดับข้อหรือเป็นรายข้อ วงเล็บเรียกว่า อนุปัตธรรมวิปัสสนา อังคโปสัมมสนะ สอง คำเรียกเต็มว่า รูปกลาป หน่วยรวมรูปธรรมที่เล็กที่สุด หน่วยรวมเล็กที่สุด ซึ่งมีองค์ประกอบที่จำเพาะแน่นอนมารวมกันขึ้น อันเป็นส่วนย่อยของรูปธรรมประเภทนั้นๆ โดยที่องค์ประกอบทั้งหมดมีสหวุฒิ ขออภัยค่ะ สหวุติ ซึ่งคือมีความเป็นไปร่วมกัน ทั้งเกิดขึ้นด้วยกัน พร้อมอันเดียว วงเล็บ เอกุปาปทะ วงเล็บปิด ทั้งดับด้วยกันพร้อมเป็นอันเดียว วงเล็บเอกนิโรธะ หรือเอกนิโรธะ และมีมหาภูตรูปซึ่งเป็นที่อาศัยร่วมกันเป็นอันเดียว วงเล็บ เอกนิสยะ วงเล็บปิด ตามหลักทางอภิธรรมหน่วยรวมรูปธรรมเล็กที่สุดที่เป็นหน่วยย่อยพื้นฐานของรูปธรรมทั้งปวงได้แก่ สุปปัฏฐกกลาป วงเล็บหน่วยรวมหมวดแปดล้วนคือกลาปซึ่งประกอบด้วยอวินิพโภครูปแปด วงเล็บรูปธรรมแปดอย่างที่มีอยู่ด้วยกันเป็นประจำเสมอไป ไม่สามารถแยกพรากออกจากกันได้ วงเล็บปิด อันได้แก่ ปฐวี อาโป เตโช วาโย วัณณะ คันธะ ระสะ โอชา